การพนันจะประสบผลสำเร็จไม่ได้เกิดจากโชคหรือดวงใดทั้งสิ้นนะครับ แต่มันอยู่ที่ความสามารถของเรา พยายามดูบรรยากาศนะครับ แล้วดูสิ่งแวดล้อมดูหน้าเสือ แล้วก็เล่นแบบใจเย็นๆนะครับ ไม่ต้องรีบไม่ชอบก็นั่งดูเฉยๆนะครับ เพราะฉะนั้นครับเงินมันไม่ใช่กระดาษครับ ไม่ใช่เอามาทิ้งมาขว้างกันนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วนะครับ เราไปกันเลยครับ
อ่าสวัสดีครับแล้ววันนี้จะมาสอนเทคนิคอะไรครับ กดเข้าห้องไปนะครับ อย่างตรงนี้นะครับเห็นไหมครับว่าไม้แรกนะครับ ผมจะลงไปที่ player เลยนะครับ เพราะว่าอะไรครับนะ เดี๋ยวมาดูครับไม้นี้ครับ อ่าครับมาลุ้นไปพร้อมกันครับ เปิดมาผม หน้าเก้าเรียบร้อยครับป๊อกแปดครับไม้แรกนะครับ เห็นไหมครับว่าวันนี้จะมาสอนรูปแบบกราฟไพ่แบบแพ้ชนะโดยรวมครับ player กับ banker นะครับ ถ้าสมมติว่าสองฝั่งนี้นะครับ เอามาบวกกันแล้วไม่เกินสิบ นะครับ ให้เราลงที่ฝั่งเดิมนะครับ ถ้าสมมติว่าเมื่อกี้ player ป๊อกแปดใช่ไหมครับ banker สี่แต้มมันเป็นสิบสองเรานะครับต้องลงไปที่ banker แต่เมื่อกี้นะครับ banker ไม่มีแต้ม player มันป๊อกแปดคือมันมีเลขตัวเดียวครับ เพราะฉะนั้นเราต้องลงไปที่ player ครับ มามาดูไม้นี้ครับ มาครับ เปิดมา ที่เจ็ดแต้มกับหกแต้มครับ เรียบร้อยครับ บวกมาแปดร้อยบาทครับ โอ้โหนะครับเห็นไหมครับ เห็นไหมครับว่า player เจ็ดแต้ม banker หกแต้มเป็นเท่าไหร่ครับสิบสามครับ ไม้ต่อไปเราจึงต้องตัดไปออกที่ banker ครับ การดูแพ้ชนะนะครับของ banker กับ player แล้วเอามารวมกันนะครับ ถ้าเกินสิบให้เราเปลี่ยนฝั่งนะครับ แต่ถ้าไม่เกินให้เราลงฝั่งเดิมครับ มาครับมาดูไม้นี้ครับ มาครับมาลุ้นพร้อมกันฮะ แล้วเปอร์เซ็นต์ในการเกิดของ กราฟไพ่แบบนี้นะครับ มันสามารถเกิดได้เกือบทุกห้องนะครับ เปิดมาผมหนึ่งแต้ม เขาสี่แต้มครับ เรียกมา สองแต้มครับ เอาเรียบร้อยครับ บวกมา พันห้าร้อยหกสิบ บาทครับ โอ้โหนะครับ มาที่สามพันกันไป เห็นไหมครับว่า banker เก้าหลัง player สองแต้มครับ รวมกันเป็นสิบเอ็ดครับ เพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนฝั่งนะครับ เราลองเงินเข้าก่อนนะครับ แล้วไปครับที่ player ครับ เปอร์เซ็นต์นะครับในการออกของห้องหรือว่าการออกกราฟไพ่รูปแบบนี้นะครับ ผมบอกเลยว่าออกง่ายนะครับ ถ้าเต็ม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ผมให้กราฟไพ่นี้กราฟไพ่นี้เยอะสุดในบรรดา ยี่สิบเอ็ด รูปแบบเลยคือประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ แบบนี้นะครับมี สิบ ห้องจะออกอยู่ แปด ห้องครับ เยอะไหมนะครับ เยอะนะครับ เอาเรียบร้อยครับ ป๊อกเก้าครับ บวกมา สามพันหนึ่งร้อยยี่สิบ บาทครับ เห็นไหมครับว่า banker แพ้เราที่ หก แต้ม เราป๊อกเก้านะครับ เก้ากับ หก บวกกันเป็น สิบห้า ครับ เพราะฉะนั้นครับเราต้องเปลี่ยนฝั่งนะครับ ไปออกที่ banker นะครับ นี่นะครับนะกราฟไพ่ตรงนี้นะครับ ผมบอกเลยว่า สิบ ห้องจะออกอยู่ แปด ห้อง หรือว่าวันหนึ่งนะครับจะออกอยู่ สิบหก ห้องนั่นเองนะครับ สิบสอง ชั่วโมงออก แปด ห้องทีครับ เรามาดูครับไม้นี้มาลุ้นพร้อมกันครับ และถ้าใครนะครับพร้อมแล้วมีทุนพร้อมแล้วอยากมีกำไรครับ อยากสร้างกำไรอยากเก่งด้วยตัวเองนะครับ แอดไลน์ทางขวามือนะครับ โอ้โหไทยไทยเกมไปเออแล้วผมลืมบอกนะครับ ถ้าเมื่อไหร่ครับเราเล่นรูปแบบกราฟไพ่นี้อยู่นะครับ แล้วมันทายเกมนะครับ ไม้ที่สามนะครับ ไม้ไม้ที่สองดินะครับ เรียกว่าไม้ที่สองหรือสามนี่แหละจะถัดจากทายเกม มันจะสลับไปนะครับ เพราะฉะนั้นไม้นี้ผมลง banker ก่อนนะครับ ปกตินะครับ ฟังนะนะครับ ปกติคุณจะลงนะครับ สมมติว่าแต้มไม่ถึงสิบคุณลงฝั่งเดิมใช่ไหมครับ แต่ในเมื่อมันมีเสมอมาชนกับเรานะครับ เราต้องเปลี่ยนจากแต้มไม่ถึงสิบรวมกันสองฝั่งนี้ไม่ถึงสิบแต้ม ให้ไปเปลี่ยนฝั่งครับ ปกตินะครับ แต้มไม่ถึงสิบลงฝั่งเดิมนะครับ แต่เกินสิบแต้มเราสลับฝั่ง แต่นี่มันสลับกันนะครับ นึกออกไหมอ้าวเรียบร้อยครับ บวกมา หกพันแปดสิบสี่ บาทครับ ไม้ที่ห้าก่อนลงไปนะครับ เออ นะครับ เดี๋ยวผมจะพิมพ์ให้ขึ้นให้ดูดีกว่านะครับ ว่าปกตินะครับเรา ขอเล่นมานี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวอธิบายให้ฟังครับนะ ไม้ต่อไปครับ อย่างที่ผมบอกครับ แต้มมาถึงสิบครับ เราลงไปครับที่ banker ครับ อย่างตรงนี้นะครับ เดี๋ยวไม้หน้าไม้ถัดไปนะครับ ถ้ามันเกินสิบแต้มเราลงฝั่งเดิม แต่ถ้าไม่เกินสิบแต้มเรา เปลี่ยนฝั่งครับ เพราะว่ามันมี มาชนอยู่รอบหนึ่งนะครับ มันมีทายเกมมาชนอยู่รอบหนึ่งนะครับ เปิดมาผมสี่แต้มครับ เขาหนึ่งแต้ม เอาเรียบร้อยครับ บวกมา หนึ่งหมื่นหนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทครับ โอ้โหนะครับ หยุดไม่อยู่จริงๆนะครับ เห็นไหมครับว่าสี่กับหนึ่งรวมกันเป็นห้าครับ ให้เราเปลี่ยนฝั่ง เปลี่ยนเพราะอะไร เปลี่ยนเพราะว่ามันมีทายเกมมาขั้นเราเมื่อกี้ครับ นะ แล้วถ้า มีทายเกมอีกรอบหนึ่งทำยังไงครับ ก็กลับฝั่งเหมือนเดิมครับ ไม่ยากครับ รูปแบบกราฟไพ่นี้ผมบอกเลยว่ามันออกง่ายครับ สิบห้องจะออกอยู่แปดห้อง หรือว่า สิบสอง ชั่วโมงออกแปด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงออก สิบหก ครับ ตรงนี้ครับรูปแบบกราฟไพ่ผมบอกเลยว่านะครับ มีทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด รูปแบบ และรูปแบบนี้ออกง่ายที่สุดครับ มาครับ มาดูไม้นี้ครับ เปิดมาผมกี่แต้ม เรียกมาอะไรเข้าเจ็ดหลังถือว่าสูงนะครับ โอ้โหนะครับยังทายเกมอีกนะครับเห็นไหมครับว่ามันทายเกมนะครับถ้ามันทายเกมให้เราสลับเหมือนเดิมครับจากที่เราดูแต้มน้อยนะครับ จากที่เราดูแต้มน้อยนะครับนะเราต้องลงนะครับไปที่แบงค์ไปที่ player อีกรอบหนึ่งพูดผิดนะครับ ลง player อีกรอบหนึ่งและเราตามกราฟไพ่หลักไปเลยครับว่ามันจะออกที่เกินสิบแต้มไหมหรือว่ามันจะไม่เกินนะครับเพราะฉะนั้นไม้นี้ผมขอพักก่อนหนึ่งไม้นะครับเพื่อจะได้ดูนะครับว่ามันจะไปในทิศทางไหนนะครับ มาครับ เปิดมานะครับ banker ห้าแต้มครับ โอเคครับออกที่ banker นะครับเห็นไหมครับว่าสี่กับห้านะครับ รวมกันเป็นเก้าไม่เกินสิบครับเพราะฉะนั้นรูปแบบกราฟไพ่นี้เราต้องลงไปที่ banker ครับเพราะว่ามี tie game มาคั่นให้เราแล้วเราชนทั้งหมดไปสองรอบรอบแรกเราสลับจาก แต้มเยอะ แต้มเยอะลงฝั่งเดิมแต้มน้อยลงคนละฝั่งแล้วตรงนี้มาสลับอีกทีหนึ่งจากแต้มน้อย ลงฝั่งเดิม แต้มเยอะจะลงสลับฝั่งครับกราฟไพ่รูปแบบนี้ผมพูดไปอาจจะงงนะครับอาจจะไม่เข้าใจแต่ผมบอกเลยว่าเดี๋ยวผมจะพิมพ์ไปด้วยนะครับพิมพ์ข้อความขึ้นบนหน้าจอคลิปวิดีโอนะครับพร้อมนะครับพร้อมเลยนะครับมาดูครับไม้นี้ เปิดมาผมห้าแต้มครับเรียกอะไรมา เอาเรียบร้อยครับบวกมา สองหมื่นหนึ่งพันสี่ร้อยห้า บาทครับโอ้โหนะครับ พอครับเลิกครับทุนสองร้อยบวก สองหมื่น ครับ กำไรร้อยเท่านะฮะ นะครับใช้เวลาไม่ถึงนะครับ สิบนาทีสามารถทำกำไรได้ สองหมื่น สองพันสองร้อย ครับ และสำหรับใครครับสนใจความรู้เทคนิครูปแบบกราฟไพ่ทั้งหมด ยี่สิบเอ็ด รูปแบบนะครับหรือว่าจะเป็นกลุ่มนำเล่นสุด วี ไอ พี เลยนะครับนำเล่นตลอดทั้งวันนะครับใครสนใจนะครับแอดไลน์มาเลยครับหรือว่ากดลิงก์ด้านล่างนะครับเรามาเป็นครอบครัวเดียวกันนะครับนะยินดีต้อนรับครับแล้วสำหรับใครครับชอบคลิปนี้ครับฝากกดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งให้ช่องเฮงเฮงคอมเมดี้ด้วยนะครับวันนี้ผมไปแล้วขอบคุณที่ดูคลิปกันจบครับนะสวัสดีทุกคนครับผม